มีกขอคอไอ้สามคนเนี้ยมาด้วยกันเป็นนักเรียนโรงเรียนหนึ่งมาเจอนักเรียนโรงเรียนคู่อริชื่อในวันในทูในทีพอเจอปุ๊บก็ตะลุมบอลกันค่ะหกคนเนี้ยตะลุมบอลกันแต่ว่าเป็นกรณีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายได้นะก็คือกขอคอเนี่ยโรงเรียนหนึ่งวันทูทีอีกโรงเรียนหนึ่งพอตะลุมบอลกันปรากฏว่าก็ยิงกันเนี่ยแทงกันแล้วก็กระสุนปืนเนี่ยจากใครก็ไม่รู้แหละก็ลั่นไปถูกในซวยค่ะซึ่งปั่นรถจักรยานผ่านมาพอดีแล้วก็ซวยก็ตายคำถามคือไม่รู้ว่าใครยิงไม่รู้ว่ากระสุนปืนเนี่ยมาจากใครเลยนะคะแต่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายได้นะก็คือกขอคอเนี่ยพวกหนึ่งโรงเรียนหนึ่ง one two three เนี่ย มาจากอีกโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนคู่อริกันด้วยคำถามคือแบบเนี้ยใครจะต้องรับผิดฐานไหนอ่าแล้วเป็นชุลมุนต่อสู้ไหมประมาณนี้นะอาจารย์ก็เลยอ่ะให้ดูตัวบทก่อนละกันนะคะตัวบทก็คือชุลมุนต่อสู้เนี่ยจริงๆมันเป็นความผิดที่ต้องการผลนะถ้าเกิดว่าผลเนี่ยคือมีการเข้าร่วมชุลมุนต่อสู้แล้วมีบุคคลหนึ่งบุคคลใดถึงแก่ความตายแบบเนี้ยก็สองเก้าสี่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอันตรายสาหัสตรงเนี้ยโดยมีเหตุมาจากการชุลมุนต่อสู้เนี่ยมาจากการกระทำในการชุลมุนต่อสู้เนี่ยก็เป็นมาตราสองเก้าเก้าชั้นกรณีนี้ตายเราก็ต้องพิจารณาองค์ประกอบว่าเข้าสองเก้าสี่ไหมอ่านี่คือสิ่งมาตราที่เราจะมาพิจารณานะอ่าทีนี้เรามาดูองค์ประกอบความผิดก่อนองค์ประกอบความผิดเนี่ยก็จะแบ่งเป็นภายนอกกับภายในตามมาตราสองเก้าสี่เนี่ยอันแรกก็คือเป็นผู้ใดข้อที่สองก็คือเข้าร่วมก็คือมีการกระทำที่เป็นการเข้าร่วมในการชุลมุนต่อสู้ซึ่งคำว่าชุลมุนเนี่ยคือจุดที่เน้นว่าปกติชุลมุนต่อสู้เนี่ยจะต้องเป็นการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่ได้เช่นมีคนตั้งแต่สามคนเนี่ยสมมติมี เอ บี ซี เข้าชุลมุนต่อสู้กันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่ได้เลยแล้วปรากฏว่ามีความตายเกิดขึ้นโดยการกระทำของการชุลมุนต่อสู้หรือมีความสาหัสเกิดขึ้นอย่างเงี้ยถึงจะเป็นความผิดฐานชุลมุนต่อสู้แต่ปรากฏว่าตัวอย่างเนี่ยมันเป็นกรณีแบ่งฝักแบ่งฝ่ายได้ไงซึ่งตามแนวฎีกาเนี่ยถ้าเกิดสมมติไม่มีในซวยซึ่งเป็นคนที่โชคร้ายผ่านเข้ามาเลยปรากฏว่าทรีเนี่ยเป็นคนที่ตายแบบนี้ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นเรื่องกขคก็เป็นตัวการนะคะเป็นตัวการในความผิดฐานฆ่าคนตายเพราะว่ากขคมาด้วยกันใช่ไหมแต่ปรากฏว่าคดีเนี้ยคนที่ตายเนี่ยดันเป็นคนภายนอกตรงเนี้ยมันจะเป็นชุลมุนต่อสู้ไหมซึ่งแนวฎีกาเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะนักเรียนก็จะวางบรรทัดฐานมาตลอดนักเรียนดูฎีกาตรงนี้นักเรียนดูฎีกาแรกฎีกา สี่แปดศูนย์สี่ทับสองห้าสามศูนย์ ฎีกานี้ก็บอกว่า ชุลมุนต่อสู้เนี่ยมันจะต้องเป็นเรื่องที่ระหว่างบุคคลตั้งแต่สามคนขึ้นไปแล้วก็มีบุคคลตายนะคะซึ่งกรณีเนี้ยจะต้องไม่ทราบว่าผู้ใดร่วมกับใครได้ทำร้ายผู้ตายถึงตายไม่ใช่กรณีที่ฝ่ายหนึ่งกลุ่มลุมทำร้ายนะคะปกติเนี่ยก็คือมันต้องไม่ใช่กลุ่มลุมทำร้ายกันถึงจะเป็นชุลมุนต่อสู้แต่ตามข้อเท็จจริงมันดันมีฎีกาอยู่ฎีกาหนึ่งซึ่งบางวางบรรทัดฐานไว้เป็นกรณีพิเศษว่ากรณีเนี้ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นยกพวกตีกันเนี่ยแต่มันเนี่ยมีคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยก็คือฎีกาที่หนึ่งห้าห้าแปดสี่ทับสองห้าห้าเจ็ด ฎีกาเนี้ยตัดสินว่าเป็นชุลมุนค่ะ นี่ฎีกานี้ตัดสินว่าเป็นชุลมุนต่อสู้อ่ะเราดูฎีกานี้แต่ฎีกาเนี้ยมันจะเป็นเรื่องพอดีว่าคนที่โดนลูกหลงเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสนะเขาก็วินิจฉัยว่าเป็นสองเก้าเก้านะคะแต่ว่าเมื่อกี้ตามข้อเท็จจริงที่นักเรียนถามมาเนี่ยมันเป็นกรณีตายนะคะเริ่มต้นเนี่ยข้อเท็จจริงก็คืออ่าเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ความผิดตามมาตราสองเก้าเก้าเนี่ยก็คือชุลมุนต่อสู้เนี่ยจะต้องเป็นกรณีที่นักเรียนดูบรรทัดที่สามเลยนะต้องเป็นกรณีที่ไม่ทราบว่าผู้ใดนะคะหรือผู้ใดร่วมกับใครทำร้ายจนมีการได้รับอันตรายสาหัสเกิดขึ้นนะคะทีนี้ปรากฏว่าคดีนี้ค่ะโจทก์ก็บรรยายฟ้องมาว่าจำเลยที่หนึ่งถึงที่สี่และจำเลยที่หกแล้วก็พวกอีกหลายคนเนี่ยมาด้วยกันเนี่ยฝ่ายหนึ่งแล้วจำเลยที่ห้ากับพวกอีกหลายคนเนี่ยมาด้วยกันอีกฝ่ายหนึ่งร่วมกันชักอาวุธมีดนะคะอ่าแล้วก็แสดงอาวุธมีดเนี่ยฟันตอบโต้ชกต่อยเตะทำร้ายร่างกายซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นเหตุให้พอกับนอซึ่งเป็นผู้เข้าร่วมในชุลมุนต่อสู้ได้รับอันตรายสาหัสอ่าตรงเนี้ยแม้โจทก์เนี่ยจะบรรยายฟ้องโดยสามารถรู้ว่าแบ่งฝักแบ่งฝ่ายได้แต่เมื่อโจทก์ไม่ได้บรรยายว่าจำเลยคนใดทำร้ายใคร อ่าถ้าไม่ได้บรรยายมาว่า จำเลยคนใดทำร้ายใครฎีกานี้บอกว่าอย่างเงี้ยถือว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยร่วมกันมากระทำความผิดไม่ได้สุดท้ายฎีกานี้ลงว่าเป็นสองเก้าเก้านะคะดังนั้นถ้าตายก็ต้องปรับว่าเป็นสองเก้าสี่นะคะอันนี้ก็คือเป็นฎีกาที่วางบรรทัดฐานต่างไปว่าถ้า บรรยายฟ้องมาไม่ชัดเจนนะคะหรือว่าข้อเท็จจริงมันปรากฏไม่ชัดเจนว่าสรุปแล้วเนี่ยใครเป็นคนทำให้ตายฝ่ายใดเป็นฝ่ายที่ทำให้ตายก็ศาลปรับว่าเป็นชุลมุนต่อสู้ประมาณนี้อันนี้ก็ ถือว่าเป็นข้อยกเว้นพอดีเห็นว่าเออฎีกานี้มันไม่ตรงตามหลักเนาะอาจารย์ก็เคยบอกแล้วว่าฎีกาไหนที่มันแปลกแยกแตกต่างไปจากหลักเนี่ยก็เราต้องจำเป็นกรณีพิเศษต้องจำไว้เออหรือว่าถ้าเราเห็นว่ามันแปลกมากๆแล้วท่ององค์ประกอบอย่างเดียวแล้วเราไม่มีทางจำได้เลยก็ใช้วิธีจดไว้ข้างๆตัวบทได้จดไว้เป็นประเด็นว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นประเด็นนะว่าเอ้ยมันแบ่งฝักแบ่งฝ่ายได้อะบอกชัดเจนเลยว่าอยู่กันคนละฝ่ายแต่สุดท้ายไม่รู้ว่าใครทำทุกคนโดนชุลมุน
อืม
<laughs> นะคะ